สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสวัสดียามแลงครับผม อันนี้มาเสนอเมนู ต้มส้มปลาค้อครับผม แม่บ้านกำลังหั่นเครื่องปรุงใส่ครับผม ข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดงพริกครับผม ก็ต้มตัวใหญ่ครับต้มตัวปลาค้อใหญ่นั่นล่ะ นี่ครับ ผมคั่วเรียบร้อยแล้ว ครับคั่วเรียบร้อยแล้วก็ มีไข่มันครับปลาไข่พอดีไหมโอ้โหผมบ่ฮู้เนาะว่าปลาไข่คันบ่คันบ่ฮู้ก็คันฮู้สิบ่เอาดอกครับ ได้ออกมาแล้วได้ขาแล้ว อันนี้หมักไว้ครับแม่พอได้กินอยู่ หมักแล้วก็เอาไว้จะทอดให้ลูก ยังครับอ่ะทักทายมาเนี่ย ทักทายเนี่ยเร็วทักทายเนี่ยสวัสดีครับก่อน ลูกผมกินข้าวห้วยเกียร์เด้เนี่ยนี่ ไป อ่ะ ไป ไปกินเด้อ แซ่บปะ แซ่บบ่ เพื่อนเนี่ยอ่านายกินข้าวดีๆนะ หาเบิ่งกันครับว่ารสชาติจะเป็นไงสิแซ่บบ่ นี่ครับรอชมรอชมพี่น้อง เนี่ย หม้อกำลังเดือดเด้อพี่น้องเด้ออาจจะมืดแดงหน่อย มาเลยครับ ค่ำแล้วล่ะ ต้มส้ม แล้วก็ ตำบักหุ่งบ่เนาะแม่นบ่ ตำบักหุ่งครับผม ลาบงัวอีเขียวคือเก่า มาเบิ่งอ่าใส่ปลาเท่าใส่ปลา นี่ <laughs> กระซ่อนกันเลยเนาะ นี่ครับ มาเบิ่งนำกันได้อพี่น้องนี่ ใส่แล้วครับหม้อเดือดเด้อ ใส่แล้ว ครับผม ตัวประมาณแปดขีดเก้าขีดครับบ่ฮอดโลดอกน่าสิ เดี๋ยวมันขีดหนึ่งอะสิฮอดโลแม่นบ่บ่ได้สั่งมื้อเนาะ อีกตัวหนึ่งก็เฮ็ดไว้ให้ลูกครับ แล้วก็ทอดให้หยังกัน ทอดแหน่ทอดกินกับตำบักหุ่งอะครับ นี่ครับ หาแล้วก็เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะครับผม หากินไปนำเนาะ นี่ โดนแล้วครับบ่ได้กินจักเที่ยบ่คมบ่ค่อยได้หาเที่ยนะเฮ็ดแต่งานอันนี้ถือกับมือหยุดนี่ใส่กับไข่ครับผมใส่ลงไปเอาให้ลูกชายหลากิน มาเบิ่งหน้าตาสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยซื้อหอมมาโรยหน้าเนาะคือดีวะ เบิ่งพี่น้องนะแต่เบิ่งรอมันสุก รอชมครับรอชม สวัสดีครับมาเด้อพี่น้องเด้อเบ็ดเสร็จแล้วครับหน้าตาสิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับอันนี้ตำบักหุ่ง ผักขาผักกระเฉด อันนี้หอยครับงุ่มเอาหน่อยนึงอันนี้ต้มปลาค้อใหญ่ นี่ครับผมอันนี้บักพริกเด้อ มามามาแซมกันครับผม
ก็บ่ออก
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันได้เด้อ
จะไปกินอิหยังอันนี้กินอันน้อยๆนี่
มาครับมา
กินแซ่บ
ครับ
แก้ออกมันสิเชื่อลูกให้
ซื้อยังอ่ะ
เบียร์บ้านบ่จอดบ่เอาร้านหรือเอาร้านบ่จอดอย่างเดียว
อืม
อ่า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 
เนี่ยมึงอ่ะมึงอ่ะสิกินมึงก็กินเลย
เออ อืม
เป็นเงินตัวใดบุญนะอยู่ตั้งไหนแล้ววายไปซื้อร้านให้
อืมหูแล้วหูแล้ว
ตัวใดนี่ล่ะคือว่าซื้อตัวใดนี่จักขวดนี่
เธอเอาไปล้างเลยบ่ยาย
หูแล้วหูแล้วเอามา
บ่นี่เต็มทองเงินอันนี้ซื้อกับแกมกันนะเม็ดทานตะวันอันนี้
โอเคโอเคโอเค
สู้กินนี่หยัง
กินเข่าด้วย
ตำบักหุ่งต้มปลาต้มบักหอย
เออ
เอาไปพี่น้องแซ่บๆกันครับผม
บอกว่าแน่นอนล่ะเจ้
กินข้าวห้วยเกียร์สองปั่น
แซ่บ สวัสดีครับผมนี่ครับยอดร่วมพี่น้องนี่ปลานิ่น นี่ครับมีแม่แม่มันนี่เนาะแล้วก็มีตัวน้อยน้ำแน่นี่ นี่มีตัวน้อยครับตัวน้อยตัวใหญ่ผสมกันพี่น้องเนี่ยยอดร่วมครับผม สามสี่บาทนี่ก็นี่ปลาค้อใหญ่ นี่ตัวนี้ตัวนี้โลกลัวอยู่ นี่ครับตัวนี้
อ้าวเฮ็ดอีหยังอ่ะ
ตัวนี้โลกลัว ตัวนี้ก็ได้อยู่ประมาณ สองขีด นี่ประมาณนี้ครับนี่ อ่าสิด่วนมาครับผมมาเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องนี่ครับผม ประมาณนี้ครับผมนี่ได้ประมาณนี้แหละเอาเอาได้ครับหุงเขามาโอเค พอแล้ว นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะพี่น้องนะเดี๋ยวจะลงคลิปไปเบิ่งครับผมสวัสดีครับผม